สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับดิฉันปวีณาสิงห์บุรณาและนี่คือรายการโลก 360 องศาค่ะ คุณผู้ชมคะถึงตอนนี้คุณผู้ชมเกือบจะครบทุกท่านก็คงจะคุ้นเคยกับคำว่า AEC หรือว่าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะพูดถึงประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั้น หลายคนก็จะต้องเริ่มคุ้นเคยจากคำว่าอาเซียนก่อน อาเซียนก็คือการรวมตัวของ 10 ประเทศสมาชิกที่มีความร่วมมือกันในหลายด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านของความมั่นคง ด้านศิลปะวัฒนธรรม จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยมุ่งหน้าไปสู่ด้านเศรษฐกิจ แต่ถ้าหากว่าย้อนกลับไปถามว่าอาเซียนนั้นเริ่มต้นเมื่อไหร่ ก็เริ่มต้นขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2504 แต่ก่อนหน้านั้นนะคะคุณผู้ชม ในบรรดากลุ่มประเทศในย่านนี้เขาก็มีความร่วมมือกันด้านอื่นๆ โดยเฉพาะเรื่องของกีฬา คุณผู้ชมคุ้นไหมคะกับกีฬาที่ชื่อว่ากีฬาแหลมทอง กีฬาแหลมทองมีจุดเริ่มต้นในปีพ.ศ. 2501 โดยการริเริ่มของหลวงสุขุมนายประดิษฐ์ เพื่อก่อตั้งการแข่งขันกีฬาระหว่างกลุ่มประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อสนับสนุนความเข้าใจและความสัมพันธ์อันดีต่อกัน ต่อมาในปีพ.ศ. 2502 ได้มีการจัดตั้งสหพันธ์กีฬาแหลมทอง และจัดการแข่งขันกีฬาแหลมทองขึ้นเป็นครั้งแรกที่กรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ 12 ถึง 17 ธันวาคม ซึ่งมีชาติสมาชิกเข้าร่วมแข่งขันได้แก่ มาลายา เวียดนามใต้ ราชอาณาจักรลาว พม่า ราชอาณาจักรกัมพูชา และสิงคโปร์ และนั่นถือเป็นก้าวแรกและก้าวที่สำคัญของความร่วมมือระหว่างประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในปีพ.ศ. 2520 สหพันธ์กีฬาแหลมทอง ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นสมาพันธ์กีฬาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเปลี่ยนชื่อการแข่งขันจากกีฬาแหลมทองมาเป็นกีฬาซีเกม พร้อมกันนั้นยังมีมติให้ประเทศอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และบรูไนเข้าร่วมการแข่งขันอย่างเป็นทางการ รวมถึงในปีพ.ศ. 2546 ที่ผ่านมา ประเทศติมอร์เลสเต้หรือติมอร์ตะวันออกได้กลายเป็นชาติสมาชิกล่าสุดที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ ถึงแม้ว่าวันนี้ประเทศติมอร์
โซเอล
จะยังไม่ได้เป็นสมาชิกของประชาคมอาเซียน
หมวกจากประเทศติมอร์เลสเต
แต่การเกิดขึ้นของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC ในปีพ.ศ. 2558 ที่จะถึงนี้ ก็ได้มีการคาดการณ์กันว่า กรอบความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจนั้น จะเข้ามามีส่วนทำให้วงการกีฬาในอาเซียนเปลี่ยนแปลงไปด้วย พอพูดถึง AEC ปั๊บคนก็เริ่มเปรียบเทียบแล้วว่า AEC เกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้แวดวงกีฬาเปลี่ยนไปไหมคะ
ผมคิดว่าเปลี่ยนไปแต่เปลี่ยนไปในทางที่น่าตื่นเต้นมากขึ้นเพราะมันจะมีทรัพยากรมากขึ้นมันจะมี ตลาดที่ให้ความสนใจ ลูกค้าที่จะให้ความสนใจเรื่องการกีฬาการแข่งขันกันมากขึ้นเพราะอาเซียนเนี่ย เป็นทั้ง กรอบที่จะร่วมมือกันและกรอบที่จะแข่งขันกัน เพราะฉะนั้นการแข่งขันทางด้านการกีฬาเพื่อที่จะหา ดัชนีที่ดีที่สุดของสังคม เขาใช้คำว่า the best index คือคนดีที่สุดเก่งที่สุดเร็วที่สุด ทำอะไรได้ เป็นเยี่ยมเป็นยอดที่สุดในสังคมก็คือกรอบของการกีฬา เพราะฉะนั้น ในกรอบของอาเซียนเนี่ยแน่นอนมันมีซีเกมก่อนหน้าที่จะมีอาเซียนเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นซีเกมอยู่แล้วก็มีอีสต์ติมอร์เข้าไปอยู่ในนั้นแล้วด้วย ผมคิดว่าเมื่อมีอาเซียนเนี่ยก็จะมีกรอบที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ที่จะร่วมงานกัน ด้วยดี
ถ้าเกิดสมมติว่ามี AEC ปั๊บจะทำให้แวดวงกีฬาเรานักกีฬาหนึ่งคนจะสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นไหมคะหรือว่านักกีฬาเราจะเก่งขึ้น
มากขึ้น ผมคิดว่า600 ล้านคน ที่มีกำลังซื้อสูงขึ้นที่มีวิถีชีวิตที่มีรสนิยม เปลี่ยนไปต้องการที่จะมีส่วนคุณภาพชีวิตสูงขึ้นเรื่องการกีฬาเรื่องดนตรีเรื่องศิลปะเรื่องวัฒนธรรมสิ่งเหล่านี้ ผมคิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับประชาคมทั้งหมด เพราะฉะนั้น จะเห็นความคึกคัก จะเห็นไดนามิซึม ในกรอบของการกีฬาเหมือนกับกรอบทางเศรษฐกิจเหมือนกับกรอบทางด้านสังคมและวัฒนธรรมที่เราพยายามที่จะสร้างกันอยู่ขณะนี้ให้เป็นประชาคมอาเซียน
คุณผู้ชมคะช่วงที่ผ่านมาแวดวงกีฬาของไทยนั้นมีการพัฒนาไปอย่างมากค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากกลไกของภาครัฐโดยเฉพาะหน่วยงานที่ชื่อว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย การกีฬาแห่งประเทศไทยถือกำเนิดขึ้นโดยหลวงสุขุมนายประดิษฐ์ในปีพ.ศ. 2507 โดยใช้ชื่อว่าองค์การส่งเสริมกีฬาแห่งประเทศไทยหลังจากนั้นในปีพ.ศ. 2528 จึงได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นการกีฬาแห่งประเทศไทยจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ และตอนนี้นะคะแวดวงกีฬาไทยก็ได้มีการยอมรับกันว่ามีพัฒนาการและมีความก้าวหน้าเป็นลำดับต้นๆในอาเซียนสะท้อนได้จากสถิติในการครองความเป็นเจ้าเหรียญทองจากกีฬาหลากหลายประเภทด้วยกัน แต่อย่างไรก็ตามทีนะคะ เมื่อกีฬาได้กลายมาเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ที่สำคัญของการพัฒนาประเทศ ซึ่งณเวลานี้ดูเหมือนว่าประเทศสิงคโปร์จะหยิบยกเรื่องของกีฬามาพัฒนาประเทศได้อย่างก้าวหน้าที่สุดในหมู่สมาชิกอาเซียนด้วยกัน ประเทศสิงคโปร์มีการประกาศนโยบายส่งเสริมให้การกีฬานั้นเป็นส่วนหนึ่งของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ จึงมีการส่งเสริมให้กีฬานั้นเป็นหนึ่งในธุรกิจที่สามารถสร้างมูลค่า ด้วยการลงทุนก่อสร้างศูนย์กีฬาขนาดใหญ่ มีการสร้างบุคลากรทางด้านกีฬา มีการผลิตอุปกรณ์กีฬาภายใต้ยี่ห้อของสิงคโปร์เอง และรวมไปถึงการพัฒนากีฬาอาชีพ ซึ่งนั่นทำให้วงการกีฬาของสิงคโปร์ในขณะนี้ มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด แม้ว่าจะมีข้อจำกัดเรื่องของจำนวนประชากรก็ตามทีค่ะ ดังนั้นประเทศไทยจะต้องไม่ประมาทและจะต้องศึกษาจุดแข็งจุดอ่อน ทั้งของประเทศไทยและของประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อนำมาพัฒนาและรักษาระดับความเป็นผู้นำทางด้านกีฬาไว้ในอาเซียน
ถ้าเปรียบเทียบกันถึงเรื่องจุดแข็งจุดอ่อนของการกีฬาไทยนะคะ จุดที่จะทำให้กีฬา ชนะหรือแพ้กันเนี่ยในทุกวันนี้นะคะในระดับโลกเลยเนี่ยมันจะมีการแข่งขันกันด้วยทางวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะคือทางเทคนิคเนี่ยทุกคนจะรู้หมดแล้วของในประเทศไทยในจุดอ่อนของเรานะคะเรามีศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาก็จริงแต่ว่าการอุดหนุนงบประมาณแล้วก็เครื่องมือเครื่องไม้รวมทั้งคนที่จะมาดำเนินการเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การกีฬาของเราเนี่ยยังน้อย ทุกวันนี้เราอาศัยอาจารย์ตามมหาวิทยาลัยต่างๆนะคะไม่ว่าเรื่องจิตวิทยาเรื่องชีวกลศาสตร์ หรือเรื่อง อาหารการกินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ มันไม่เพียงพอต่อจำนวนนักกีฬาที่เราส่งไปร่วมแข่งขันในแต่ละครั้ง ในเรื่องของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะ ประเทศไทยเราเนี่ยต้องถือว่า เรามีโอกาสมากในการที่จะ เอื้ออำนวยในการที่จะทำระบบนี้นะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเรื่องของนักกีฬาที่เรามีศักยภาพสูงกว่าเรื่องสนามกีฬา เรื่อง ความพร้อมในด้านต่างๆเกี่ยวกับกีฬาโดยเฉพาะเนี่ย ที่ว่าประเทศไทยเนี่ยจะเป็นส่วนที่จะเอื้อผลประโยชน์ให้กับประเทศอื่นๆซะมากกว่าในการแข่งขันซีเกมที่ผ่านมาที่ลาวเราก็ไปช่วยสร้างโรงยิมให้ตอนนี้ที่พม่าเราก็ช่วยนะคะรวมถึงการเก็บตัวฝึกซ้อมต่างๆในขณะนี้เราก็มีการส่งนักกีฬาส่งโค้ชไปให้ประเทศต่างๆในแถบอาเซียนของเราอยู่แล้วซึ่งที่ถือว่า วันหนึ่งน่ะกีฬาอาชีพของประเทศไทยเนี่ยนะจะก้าวหน้ากว่าประเทศอื่นๆในแถบอาเซียนด้วยฉะนั้นถ้าพูดถึงการเข้าไปสู่ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยประเทศไทยต้องถือว่าเป็นผู้ที่ปิดทองหลังพระ ช่วยเหลือเขามากกว่าที่เราจะไปรับความช่วยเหลือทางด้านกีฬาจากประเทศต่างๆเพราะเราสามารถที่จะส่งคนไปให้เขาไปเผยแพร่กีฬาของเราที่เราเก่งๆได้
การเปิด
คุณผู้ชมคะ เมื่อก่อนเวลาที่เราเล่นกีฬาเนี่ยนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าเราเล่นกีฬาเพื่อให้มีสุขภาพแข็งแรง หรือว่าเพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนใจในหมู่เพื่อนฝูงด้วยกัน แต่ว่าปัจจุบันนี้หากจะพูดถึงกีฬานั้น ได้กลายเป็นธุรกิจที่สามารถสร้างมูลค่าได้มหาศาลทีเดียวค่ะ ดังนั้นแวดวงกีฬาหากมีการพัฒนาในเชิงของมีคุณภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น หรือว่ามีประสิทธิภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น ก็น่าจะเป็นแผนยุทธศาสตร์ในการพัฒนาประเทศได้ดีทีเดียวค่ะ แวดวงกีฬาในยุโรปและสหรัฐอเมริกา คือแบบอย่างที่สำคัญในการพัฒนาวงการกีฬาโลก อันเนื่องมาจากกีฬานั้นได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจที่มีการศึกษา วิจัย ลงทุน และพัฒนากีฬา เพื่อให้ก้าวสู่ความสำเร็จ และสร้างผลกำไรตอบแทนในทางธุรกิจอีกด้วย ซึ่งกีฬาฟุตบอลนั้นคือหนึ่งในตัวอย่างที่สำคัญในการพัฒนาจนสามารถยกระดับกลายมาเป็นกีฬาอาชีพได้ ซึ่งก็ได้มีการลงทุนแล้วก็มีการแข่งขันกันสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสนามแข่งขันที่มีมาตรฐาน การนำวิทยาศาสตร์กีฬามาเพิ่มขีดความสามารถ การซื้อขายนักกีฬาทั้งในและต่างประเทศ การสนับสนุนจากภาคเอกชน เพราะว่ากีฬาชนิดนี้มีบรรดาแฟนคลับจำนวนมหาศาล ด้วยเหตุนี้กีฬาฟุตบอลจึงเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญของการใช้โอกาสจากการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เพื่อมาพัฒนาความเป็นเลิศด้านกีฬาให้กับประเทศไทย
คือวันนี้เนี่ยการเปิด AEC เนี่ยนะครับมันไม่ได้หมายแค่ถึงเรื่องเศรษฐกิจ ในเรื่องการทำมาหากิน ในเรื่องของอาชีพต่างๆ อย่างฟุตบอลวันนี้เป็นกีฬาอาชีพแล้วจะเห็นได้ว่า เราเองก็มีโอกาสได้ไปค้าแข้งต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย เวียดนาม สิงคโปร์ อินโด ฉะนั้นพอเราเปิด AEC ขึ้นมาเนี่ย นะเราก็สามารถที่จะ มี connection ต่อกันได้ คือสามารถที่จะพัฒนาร่วมกันได้ วันนี้เราต้องมองว่ามันไม่ใช่การพัฒนาแค่นักกีฬา มันจะต้องมีในเรื่องขององค์ความรู้ โค้ช หรือการ จัดการ การตลาด หรือพวก facility ต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้นรองรับสนามกีฬาทุกอย่าง ถ้ามันเปิดขึ้นมาพวกเนี่ยพี่ว่ามันเป็นการลงทุน ณ ตรงนี้คิดว่าประเทศไทยเนี่ยมีคุณสมบัติเพียบพร้อม แต่จะมีปัญหาในเรื่องการใช้ภาษา นะครับ เมื่อเปิด AEC ขึ้นมาเนี่ย พี่โก้คิดว่าเราเองจะจำเป็นจะต้อง เรียนรู้ภาษาพื้นบ้าน ภาษาท้องถิ่น อย่างเช่นเวียดนามเขาจะไม่พูดภาษาอังกฤษเท่าไหร่ หรือมาเลโอเคมาเลอาจจะใช้ภาษาอังกฤษบ้าง หรือสิงคโปร์ใช้ภาษาอังกฤษบ้าง ฉะนั้นภาษาอังกฤษก็น่าจะเป็นตัวหลักก่อน ถ้าเราสามารถพูดภาษาท้องถิ่นได้ก็ยิ่งดีนะครับ
คุณผู้ชมคะ ถึงแม้ว่าการกีฬานั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนโดยตรง แต่สามารถที่จะเชื่อมโยงเข้าด้วยกันได้ค่ะ การที่ประเทศไทยจะใช้ประโยชน์จากประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เพื่อการพัฒนากีฬาได้นั้น จำเป็นที่จะต้องมีการวางแผนอย่างเป็นระบบ และสร้างรากฐานให้แข็งแกร่ง ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนามาตรฐานสนามกีฬา การเพิ่มพูนองค์ความรู้ทางด้านกีฬา เพิ่มศักยภาพของนักกีฬา และรวมไปถึงการเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันอีกด้วย และเพียงเท่านี้นะคะ ก็จะทำให้ประเทศไทยนั้นสามารถใช้โอกาสจากประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนได้มากยิ่งขึ้น เพื่อที่วันข้างหน้า ประเทศไทยจะกลายมาเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ และรวมไปถึงศูนย์กลางทางด้านกีฬาของอาเซียนก็เป็นไปได้ค่ะ คุณผู้ชมคะ ดูเหมือนว่าณเวลานี้คนไทยจะมีความสุขจากการที่เห็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงประสบความสำเร็จ แล้วก็กีฬาแบดมินตันที่น้องเมรัชนกนั้นก็นำมาซึ่งความสุขของคนไทยจำนวนมหาศาลนะคะ จึงมีคำถามตั้งขึ้นมาก่อนที่พวกเราจะจบรายการในวันนี้นะคะว่า ในอนาคตอันใกล้นี้จะมีกีฬาชนิดไหนบ้างที่จะสามารถสร้างความสุขให้กับคนไทย เหมือนกับกีฬาวอลเลย์บอลและกีฬาแบดมินตันคุณผู้ชมคงต้องช่วยกันหาคำตอบแล้วล่ะค่ะ แล้วก็มาแบ่งปันกับพวกเราได้นะคะ ที่ Facebook ของรายการโลก 360 องศา ทีมงานบอกว่าฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมท่านไหนที่ต้องการติดตามชมรายการย้อนหลังก็ไปได้นะคะ ที่ www.plus360.com วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สัปดาห์หน้าซีรีส์ใหม่ วันนี้สวัสดีค่ะ
ขยะคือปัญหาโลกแตกที่ไม่ค่อยมีใครอยากรับผิดชอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในดินแดนแอฟริกา ซึ่งขาดแคลนองค์ความรู้ในการกำจัดขยะ รวมถึงเทคโนโลยีในการรีไซเคิลขยะ จึงทำให้ปีปีหนึ่งนั้น มีขยะถูกทิ้งสู่ธรรมชาติมากถึงหลายร้อยล้านตัน ซึ่งมีทั้งขยะย่อยสลายยาก และขยะมีพิษ ส่งผลกระทบต่อมนุษย์ สัตว์ป่า และระบบนิเวศในแอฟริกา เมืองเนียเมในประเทศไนจีเรีย คือเมืองหนึ่งที่ประสบปัญหาขยะล้นเมือง เพราะมีประชากรหนาแน่นที่สุดในฝั่งแอฟริกาตะวันตก ซึ่งขยะเป็นภัยคุกคามสุขภาพผู้คนในเมืองนี้มาช้านาน ด้วยเหตุนี้กลุ่มสถาปนิกจากสเปน ซึ่งเชี่ยวชาญการออกแบบสิ่งประดิษฐ์จากขยะ อาสาเข้ามาช่วยเหลือ ด้วยการรับสมัครอาสาสมัครชุมชน เพื่อสำรวจพื้นที่ในกรุงเนียเม เพื่อเก็บขยะมาเป็นวัสดุสำหรับสิ่งประดิษฐ์ ยางรถยนต์ แกลลอนน้ำมัน และเศษไม้อัด คือขยะที่พบเห็นได้มากที่สุด พวกเขาจึงนำมาเป็นสื่อในการเรียนการสอน ให้กับอาสาสมัครชุมชนประดิษฐ์เป็นของเด็กเล่น ที่ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการและการเรียนรู้ เพื่อนำไปสร้างสนามเด็กเล่น และพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับผู้คนในชุมชน มากไปกว่านั้น ทักษะการประดิษฐ์สิ่งของที่อาสาสมัครทุกคนได้รับ สามารถนำไปต่อยอดสำหรับการประดิษฐ์สิ่งของจากขยะ ที่สามารถสร้างรายได้จากขยะ ซึ่งเป็นวัสดุหาได้ง่ายและไม่มีต้นทุน เราอาจตีค่าสิ่งของชิ้นหนึ่งให้เป็นขยะเมื่อหมดความสำคัญแล้ว แต่สำหรับผู้คนอีกซีกโลกหนึ่ง ขยะกลับกลายเป็นสิ่งมีค่า ดังนั้นก่อนจะซื้อข้าวของเครื่องใช้ ควรจะประเมินคุณค่าการใช้งานในระยะยาว เพื่อไม่ให้กลายเป็นขยะที่ใครๆ ก็ไม่อยากรับผิดชอบ แม้ว่าฟิลิปปินส์จะเป็นประเทศที่มีแหล่งทรัพยากรพลังงานสำหรับการผลิตกระแสไฟฟ้าที่หลากหลาย แต่ก็ยังจัดว่ามีต้นทุนค่าผลิตกระแสไฟฟ้าที่ค่อนข้างสูง ซึ่งจะเป็นปัญหาต่อความมั่นคงทางด้านพลังงานในที่สุด แต่ในเวลาเดียวกันฟิลิปปินส์ก็มีความพยายามที่จะส่งเสริมการใช้พลังงานหมุนเวียน เพื่อให้มีบทบาทแทนที่พลังงานจากฟอสซิลที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน โดยมีการพัฒนาเทคโนโลยีด้านต่างๆ เพื่อให้การผลิตไฟฟ้าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและมีราคาที่ถูกลง ดังนั้นในการสร้างความยั่งยืนด้านพลังงานของฟิลิปปินส์จึงมุ่งเน้นการบูรณาการทั้งด้านเทคโนโลยี สังคม เศรษฐกิจ โดยมีการพัฒนาบนพื้นฐานของการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ มีโครงข่ายระบบส่งไฟฟ้าที่ทั่วถึง และการนำพลังงานหมุนเวียนเข้ามาสนับสนุน เพื่อรองรับความต้องการใช้พลังงานของประเทศ นอกจากนั้นแล้วในแผนพัฒนาพลังงานของฟิลิปปินส์ปีพุทธศักราช 2555 ถึง 2573 ยังมีแผนการปฏิรูปโครงสร้างภาคพลังงาน โดยจะมีการส่งเสริมการแข่งขันในด้านการขายปลีกพลังงานไฟฟ้า เพื่อให้ค่าไฟฟ้ามีราคาถูกลง และพัฒนาระบบโครงข่ายไฟฟ้าให้เชื่อมต่อกับอาเซียน Power Grid ควบคู่ไปกับการจ่ายกระแสไฟฟ้าไปยังพื้นที่ชนบทให้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้น จะเห็นได้